แฮสวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับ ศาลนนทบุรี พอดีผมออกมา ไลฟ์นอกศาล ให้เกียรติศาลหน่อย อ่าอันนี้เป็น เป็นบึงน้ำมั้งหน้าศาลากลาง อันนี้คือศาล นะศาล ศาลจังหวัดนนทบุรี อันนี้นอกศาลนะครับ นอกรั้ว เราให้เกียรติศาลเรา ออกมาไลฟ์นอกศาล แต่ทนายบางคนก็ ไลฟ์ในเขตศาลนะครับ อ่า อันนี้นอกศาล นี่ ศาลนะ เดี๋ยว เกาะรั้วศาลหน่อย อันนี้เขตอันนี้เขตศาลใช่ไหมครับ รั้วศาล อันนี้ นอก นอกอำนาจศาล ฮะอันนี้เห็นเห็นศาลใช่ไหมครับ ซูมได้ไหมเนี่ยอ่านอกอำนาจศาล นี่นะ อันนี้คือรั้วศาล อันนี้คือเขตนอกอำนาจศาล ถ้าจะไฟกันต้องมาไฟกันตรงนี้นะครับ อ่า นอกอำนาจศาล แต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปรอในศาลครับ จะดูที่วันนี้จะมีคนมาไหมเนี่ย อ่ะ ผมโชว์หน้าผมหน่อย สวัสดีครับ อืม ศาลอยู่ข้างหลังนะครับ จะเป็นคุณหรือจะเป็นนายหัวโปกก็รู้กันนะวันนี้นะ นะปากดีปากดี เวลา ไปไหนไม่ต้องให้ทนายจูงจมูกโตแล้วไม่ใช่เด็ก ไปออกรายการไม่ได้ไปศาลนี่ต้องใช้ทนาย คอยมีทนายอยู่ ข้างๆกำกับตลอดเวลาทนายก็ขู่เหลือเกิน เฮ้ยคนจริงอ่ะเขาไม่ต้องมาใช้ทนงทนายมาขู่หรอก นะ พูดความจริงทำไมต้องใช้ทนายด้วย ทนายต้องคอยสะกิดตลอดโตแล้วไม่ใช่เด็ก ไปโรงพยาบาลก็ต้องมีพ่อแม่พาไป ไปศาลก็ต้องมีทนายพาไปอ่านี่โอเคมีศาลทนายพาไปถูกต้องไปออกรายการยังต้องใช้ทนายพาไปอีกเอ้า แน่ขนาดไหนอะแล้วก็ทำไมจะต้องมาใช้ทนาย จะมาไหมเนี่ยวันนี้จะมาไหมเนี่ยฮะ ท้าเขาดีนักอ่ะ เนี่ยคดีตัวเองต้องมานะ วันนี้ไต่สวนมูลฟ้องไม่ใช่เหรอ เออ เดี๋ยวเดินก็ไป อืม เก้าโมงครึ่งใช่ไหมนี่กี่โมงแล้วเนี่ยแปดโมงกว่าผมมารอ แต่ขึ้นบัลลังก์แล้ว ไม่ปรากฏตัวนี่ ต้องเปลี่ยนชื่อไปเป็นนายหัวโปกแล้วนะ ไม่อยากเรียก แอล จี บี ที เสือเสียสถาบันก็ แอล จี บี ที ดีๆเยอะแยะไป แอล จี บี ที เขาปกป้องผู้หญิง แอล จี บี ที เขารักเพื่อน ใช่ไหมบางทีเขาตายเพื่อเพื่อนอย่างเยอะแยะเลย เอออย่าเราจะไม่ว่าว่าเขากระเทยนะ เพราะมันเสียสถาบันกระเทยกระเทยดีๆมีเยอะแยะไป นะกระเทยตอแหลกระเทยติดยากระเทย เอ่อทรยศเพื่อนหักหลังเพื่อน อันนี้เราไม่นับว่าเป็นกระเทยนะเสียสถาบันเขา ต้องต้องคิดศัพท์ขึ้นมาใหม่ ผมไม่ได้พูดถึงใครนะไม่ได้พูดถึงใครบางคนบางคนนะนี่อยู่นอกอำนาจศาลนะอยู่นอกอำนาจศาลนะ มาเนี่ยมาเจอกันมาตรงนี้เลยมามาฮะมา แม้เก่งแต่กับกระสอบทรายอ่ะ ทำมาเป็นเตะชกกระสอบทราย ฮะกล้าโดดน้ำไปล่ะ โตเป็นนั่นอยู่แล้วอ่ะทำมาเป็นขู่ มาเจอกันนอกศาลไหมเนี่ย อืม อย่านมยังไง อายุเท่าไหร่แล้วยังมาอะไรก็มาพ่อแม่พ่อแม่ให้แม่ช่วยให้พ่อช่วย โตแล้วนะไม่ใช่เด็ก ทนายกับพ่อแม่ไม่ได้ตามคุณไปทุกแห่งหรอกนะ แล้วเลิกหลอกประชาชนนาทีนะ เป็นคนบนเรือเป็นคนบนฝั่งอะไรฮะ ถ้าคุณไม่ยังหยุด ไม่หยุดหลอกประชาชนผมไม่ยอมจริงด้วย อืมคุณรอด คุณรอดมาตราสองเก้าหนึ่งได้อย่าอย่าคิดว่าจะรอดมาตราอื่นนะ อืม หลอกประชาชน แหกตาประชาชนเนี่ยทั้ง คนบนเรือทั้งเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะ พูดโกหกอะไรออกสื่อเนี่ยมัน มันใช่ไหมล่ะ มันจะมาหัวกฎหมายมาเลี่ยงกฎหมายนะ ฟ้องไม่กลัวกลัวไม่ฟ้อง จำได้ไหมให้ทุกแก่ท่านทุกท่านถึงตัว ไปฟ้องเขาแล้วเป็นไงล่ะ แพ้อุทธรณ์แพ้ฎีกาแพ้ศาลชั้นต้นแพ้อุทธรณ์โดนเขาฟ้องกลับแถมเพิ่ม ข้อหา หลักฐานเท็จ แสดงหลักฐานเท็จสร้างหลักฐานเท็จอีกเนี่ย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  ไม่เข็ดเหรอ ฮะ คดีแตงโมเนี่ยมีคนสองคนอย่างน้อยที่ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นสองตัว เอ้ยไม่ใช่ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้น ถึงตัวไม่ใช่สองตัว สองตัวนี่คือ สองคนน่ะโดนไปแล้วเนี่ยสองคนน่ะโดนไปแล้วเนี่ยให้ทุกแก่ท่านเนี่ย คนหนึ่งนี่แบบโอ้โหรีบร้อนแจ้งความไม่ดูตาม้าตาเรือ ไปเอาจำเลยที่สองจำเลยที่สาม จำเลยที่สามเขา อยู่ไหนเขาอยู่ ปราจีนบุรีไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยไปฟ้องเขาไปดูรูปในเฟซของจำเลยที่สองจำเลยที่สองนั่งเฉยๆไม่ ไม่ได้กดคอมไม่ได้ทำอะไรเลยก็ไปฟ้องเขา เออ แล้วเราจะให้ เชื่อเอกสารได้ยังไง เออภรรยาของ ของ ของ ของคนจำเลยที่สามเขาบอกขนาดฟ้องยังผิดฟ้องประชาชนยังผิดตัวเลยแล้วจะเชื่อผลชันสูตรได้ไงโอ้โห อยากเชิญเมียเข้ามา มา ออกรายการจริงๆเกรงใจเขา เออสามีเขา เที่ยวชลบุรีเที่ยวชายทะเลกับลูกกับครอบครัว ไปอะไรอยู่ๆตกมาเป็นจำอยู่ๆตกมาเป็นผู้ต้องหา เออ อะไรเพราะอะไรเพราะไปดูจำเลยที่สองเห็นเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก อยู่จัง ชื่อเหมือนกันชื่อเล่นเหมือนกันชื่อเอก คิดว่าเป็นเอกกทมผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์ ไปฟ้องผิดคน เออ ตำรวจเอ่อคุณอัดก็ท้วงแล้วนะบอกว่าผิดคนยังไม่เชื่ออีกคิดว่าคุณอัดหลอกมันเป็นไงล่ะ แจ้งความผิดคนโดนก็ฟ้องกลับมา เป็นไงล่ะเนี่ย สองคนนะ จำเลยที่สองจำเลยที่สามจำเลยที่สามที่ฟ้องผิดตัวน่ะฟ้องแล้วนะ อ่าส่วนจำเลยที่สองอ่ะที่ที่เขาฟ้องกลับอ่ะ เอ่อตอนนี้เขาก็ รู้สึกจะยื่นแล้วมั้ง เขาต้องเดือดร้อนอ่ะไป มานนท์มาสอนอมารายงานตัวที่อัยการจังหวัดนนท์ ทุกเดือนอ่ะปีนึงอ่ะเขาต้องมามามาแล้วแต่แต่แล้วอัยการสูงสุดก็ลงความเห็นว่า ยกฟ้องอันนั้นอันอันนั้นดอกหนึ่งนะอันนั้นคนที่เขียนใบชันสูตรนะ อืมใบแจ้งตายก็ยังตัวเลขก็ยังผิดเลยอันนั้นคนหนึ่งแต่ของวันนี้อ่ะ อีกคนหนึ่ง อืม คนที่ปากแจ๋วๆอ่ะ ไป ไปแจ้งไปหน้าไป เอ่ออะไร แจ้งความ ฟ้องเท็จ ให้การเท็จ การแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญา แสดงเอกสารเท็จ สร้างหลักฐานเท็จโอ้กี่ข้อหาไม่รู้ เนี่ย คือไป ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวไง ไปศาลชั้นต้นก่อนนะ แล้วก็ เอ่อ จะอุทธรณ์อีกแพ้ทั้งชั้นต้นแพ้ทั้งอุทธรณ์แล้วโดนเขาฟ้องกลับเนี่ย วันเนี้ยวันเนี้ย ผมมารอดู ดูดูซิจะมาไหม <laughs> ตอนแรกเป็นตอนแรกเป็นโจทก์ฟ้องเขาตอนหลังเป็นจำเลย วันนี้เป็นจำเลย โดนเขาฟ้องกลับเนี่ยหลายข้อหาเลย ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ฟ้องกลับธรรมดาไอ้เรื่องของฟ้องเท็จธรรมดานะโดนเรื่องเอกสารเท็จ แสดงเอกสารที่เป็นเท็จด้วย อืมดูซิวันนี้จะมาไหมเนี่ย ไหนบอกว่าไหนบอกว่าผมไม่กล้าไงไม่กล้าเจอไง ทุกรายการพร้อมหมด มีแต่มีข้อแม้สองข้อแม้นะอันที่หนึ่งไม่ต้องเอาทนายไปรำคาญอยู่ข้างๆพูดแล้วคอยสะกิดคอยพูดโน่นพูดนี่ไม่ต้องใช้ทนายข่มขู่โตๆแล้วออกรายการไม่ต้องใช้ทนายอันที่สองพูดความจริงหมดนะทุกอย่างนะเปิดหมดนะ ผมเปิดหมดเลยนะ เออ เปิดหมดคุณก็เปิดคุณถ้าผมทำไม่ดีตรงไหนคุณก็เปิดผมได้ เปิดไปเลย ในอดีตผมทำอะไรไม่ดีตรงไหนเปิดเลย นะ ส่วนตัวผมอ่ะผมเคยมีเรื่องอะไรแล้วแต่โกงกินคอร์รัปชันเรื่องอะไรทั้งหลายแต่นะเรื่องไม่ดีผมเคยทำไม่ดีผิดกฎหมายคุณเปิดได้หมดเลย แต่คุณต้องให้ผมเปิดหมดนะ จะบอกไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะ ไม่เกี่ยวได้ไงมันเกี่ยวสิ ก็ เออ มาว่าคนอื่นตลาดล่างตลาดล่างนี่คือไงผมไม่เข้าใจ ตลาดล่างใช้กัญชาตลาดบนใช้ยาไอซ์เหรอ ไม่งงเว้ยอะไรตลาดบงตลาดล่างเขาวัดกันที่ตรงไหนอะ เออ นะ เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในศาลอาจจะ อุ๊ยอะไรหล่นใส่อะคงไม่ใช่นกขี้ใส่นะ อืมเดี๋ยวผมเข้าไปในศาลแล้วนะ ก็คงจะไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าตกลงมาป่ะอืม แปดโมงครึ่งอ่ะกำหนด เออเห็นสื่อเห็นสื่อเอาเอาไปลง ผิดกลายเป็นผมเป็นจำเลยตอนแรกก็ตกใจนะคิดว่าเฮ้ยทำไมเป็นจำเลยโอ้ทำไมฟ้องเร็วจังวะ เอออ๋อทำไมไต่อะไรไต่สวนมูลฟ้องวันนี้เฮ้ย อะไรหมอธวัชชัยโดน ฟ้องอะไรเงี้ยเห็นในดาราเดลี่แล้วไหนเห็นเห็นไลน์แชร์ตกกระจาย เฮ้ยตกใจเลยอ่าจะฟ้องมาเดี๋ยวฟ้องกลับ ถ้าถ้าให้นั่นนะอ๋อมาดูแล้วไม่ใช่ อ๋อนี่แสดงว่าผมเบลอ อะไรนะคาด ได้ผลเนาะแสดงเขาอ่านผิดแสดงว่าเขาอ่านผิดก็แสดงว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นโจทก์ไม่รู้ใครเป็นจำเลยใช่ป่ะอ่าแสดงว่าที่เราคาดไว้ แบบ ได้ผลน่ะอ่าคือไม่รู้ว่าเป็นใครไงจะมาฟ้องว่าผม ปิดไม่สนิท แล้วก็ทำให้คนอื่นเข้าใจ เอาจำเลยมาประจานไม่ได้นะนี่ขนาดสื่อเขาก็ยังอ่านดูก็ยังเข้าใจผิดก็ยังคิดว่าผมเป็นจำเลยเลยใช่ป่ะโดนฟ้อง เออ ไอ้ที่ไอ้ที่คาดชื่อเอาไว้ในเฟซอ่ะนะ อันนี้ก็เออนี่ก็ดีนะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งว่า ว่าว่าผมเบลอ ผมปิดชื่ออ่าก็ไม่ได้ก็ไม่รู้เป็นใคร เหลือไอ้เหลืออะไรนะเขาเรียกอะไรวรรณยุกต์เหรอวรรณยุกต์บนล่างมันก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมเดาได้ทั้งนั้นอย่าร้อนตัว แต่ถ้าผมไม่ลงอ่าเดี๋ยวคุณไม่รู้หมายถึงใครใช่ป่ะจริงๆจริงๆผมไม่ไม่ไม่ใช่หัวกฎหมายหรอก นะอยากจะฟัดกันตรงๆเลยไม่ต้องมาเอากฎหมายมาอ้างมีอะไรก็เปิดเปิดให้ประชาชนรู้เปิดกันตรงๆเลย เปิดมันทั้งในศาลทั้งนอกศาลทั้งในรายการนั่นแหละนะ ไม่ต้องมา ปากดีถึงเวลามาขี้ฟ้องหรอก ไปว่าคุณอัดขี้ฟ้องอ่ะแล้วตัวเองอ่ะฟ้องไปละฟ้องประชาชนไปกี่คนแล้วอ่ะ ฮะ ไป กี่คนแล้วล่ะ นะทั้งคุณหมอผู้หญิงทั้งคุณดาราเนี่ยไปฟ้องก็เรื่องไม่เป็นเรื่องจริงๆคุณหมอคุณดาราถ้ามาปรึกษาผมก่อนผมจะยุให้สู้นะแล้วเอาหลักฐาน อย่างอื่นไปด้วยนะขออำนาจศาลหลักฐานนู้นหลักฐานนี้เยอะแยะนะ อืม แต่ไม่รู้เขายอมกันไปยังนะ เอออย่าไปยอมเราอย่าไปยอมคนชั่วให้มันข่มขู่ ฟ้องมาก็ฟ้องเดี๋ยวไปกลัวมันทำไมคนชั่ว ฮะ ปล่อยให้มันคนโกหกคนตอแหลคนทรยศเพื่อนมาข่มขู่ แล้วก็มาแล้วคนมันเก่งจริงนะไปว่าคุณอัดว่าเป็นหมานะเอารูปเปรียบเทียบอ่ะ กล้าๆหน่อย ไม่ต้องมาบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยไปเลย กลัวคนจริงอะไปกลัวอะไรแล้ว คุณกล้าสาบานไหมว่าคุณไม่ได้คิดว่าเขาเป็นหมา เอาเอาที่รูปหมามาเปรียบเทียบอะ ดูในเม้น โอเคโพสต์อะคุณไม่แน่นชื่อแต่โพสต์คุณหมายถึงใครคนดูก็อ่านก็รู้อยู่แล้วแล้วในข้างล่างเขียนคนมาเม้นเขาก็เอ่ยชื่อแล้วบอกเอาเดี๋ยวต้องเรียกเทศบาลมาจัดการอย่างเงี้ย เออแล้วอย่างนี้มันจะไม่หัวล้านอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ไม่ถึงลุงอัดแล้วจะหมายถึงใครก็บอกไปเลยตรงๆคนจริงอ่ะ นะ เออ คุณยอมรับสิว่าคุณพูดถึงลุงอัดแล้วผมก็จะยอมรับว่าผมพูดถึงคุณ เออเอาปะล่ะ วัดกันไปเลยนะกล้าๆหน่อยกล้าๆหน่อย นี่กี่โมงนะครับเนี่ย เก้าโมงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเข้าไปในศาลแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งผลว่ามาไหม เนาะ เดี๋ยวจะมาแจ้งผลต่อ เอฟ ซี ว่ากล้ามาป่ะเนี่ยฮะคดีตัวเองกล้ามาไหมโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ